ไปวาเลนไทน์นี้เหงาไหมคะ
เออ
ไม่เหงาค่ะ
วาเลนไทน์ activity ปีนี้ของพี่อ้ำทำอะไรคะ
ไม่ทำอะไรค่ะ
อยู่บ้าน
พรุ่งนี้ไปไปญี่ปุ่นค่ะ
ญี่ปุ่น
อ๋อ
ปกติดีค่ะ
ไปเที่ยวกับใครคะพี่อ้ำคะ
เพื่อนยี่สิบคนค่ะ
ว้าวแก๊งใหญ่มาก
หนี หนีวาเลนไทน์ไทยหรือเปล่าคะหรือว่ายังไง
เออไม่ค่ะเผอิญว่าทุกคนว่างวันนี้ค่ะ
เออ
เอาอย่างนี้ถ้าถ้าหนุ่มๆจะส่งดอกไม้มาที่บ้านก็ไม่ได้เพราะเราไม่อยู่แล้ว
ไม่มีใครส่งหรอกค่ะ
จริงเหรอพี่อ้ำ
ไม่มีอะค่ะ ก็มีส่วนว่าจะมีน้องๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอ่าปกติแต่ละปีนี่คือ
แต่ออกฝากบอกไว้เลยว่าปีนี้ไม่อยู่นะคะ อาจจะส่งมา
อ๋อ อันนี้บอกใครครับพี่อ้ำ
บอกน้องๆค่ะ
อ๋อ
ส่งมาแล้วอาจจะไม่เจอ
เออถ้ามีใครไปเซอร์ไพรส์ที่ญี่ปุ่นได้ไหมคะพี่อ้ำคะ
ไม่มีหรอก
มั่นใจเลยว่าไม่มีแน่นอน
มั่นใจเพราะว่าต้องนั่งรถไปอีกห้าชั่วโมงกว่า นั่งเครื่องแล้วต่อรถอีกห้าชั่วโมงกว่าค่ะ
อ๋อ เออ
เห็นว่าทริปนี้กว่าจะลงตัวค่อนข้างนานหลายคนคิวไม่ค่อยว่าง
ไม่นะคะ
อ้าวขอบคุณ
จองมา จองมาเกือบปีแล้วมีแค่บางคนค่ะ
อ่า อ่า
เออ
ใช่ค่ะ
เออเรื่องสกีช่วงนี้นี่คือเป็นช่วงที่พี่อ้ำว่างพอดีหรือยังไงคะไปไปสกีช่วงนี้
เขาบอกกุมภาเป็นเดือนที่หิมะสวยที่สุดปุยเยอะที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าอ่า ค่ะ
ก็เลยว่าไปเดือนนี้แหละค่ะ
กลัวเจอพายุหิมะแบบทุกปีไหม
โอ้
เพราะไปกันมาหิมะมันตกหนักไงพี่อ้ำ
โห โห
ไม่รู้ไม่ได้ไม่ได้คิดเลยอะค่ะ
แม่สตันเลยปกติไปก็คือชอบแบบช่วงนี้อยู่แล้วชอบหิมะเยอะหนาวๆอ่
ไปกุมภาทุกปีอยู่แล้วค่ะ
เออนอกจาก
า
skill prop เรา skill การเล่นเรายังไงบ้าง
ไม่มีการพัฒนาค่ะ เหมือนเดิม
ไม่มีเรียนเพิ่มไม่อะไรทั้งสิ้นเลยพี่อ้ำ
ก็กะว่าครั้งนี้จะเรียนเพิ่มค่ะ
อ่าจะมีคลิปวิดีโอ reel อะไรให้ดูไหมคะถลายลงมาจากภูเขาอะไรอย่างงี้
ก็ถ้ามีคนถ่ายอะค่ะ ปกติมันไม่ค่อยมีใครถ่ายให้กันนะคะ แต่ปีปีนี้คนไปเยอะมากอาจจะมีคนถ่ายให้
อ่า
ก็ยืนยันว่าปีนี้ไม่เหงาปีนี้ไม่เหงาเพราะอยู่กับเพื่อน
ใช่ค่ะ
อ๋อแต่ว่ากลางปี เลิกเหงาแน่นอนเพราะว่าหมอดูบอกมีคู่แล้ว
เริ่มมีเริ่มมีไม่ได้
เริ่มมี
ไม่ได้ว่ามีแล้ว
แสดงว่าก็ต้องเริ่มตั้งแต่ตอนนี้มันถึงจะแบบว่าปะทุ
เอ๊ะตีเนี่ยพูดไม่เข้าใจว่าเริ่มตอนนู้นพูดถึงมิถุนา
หมายถึงว่าจะเปิดตัวช่วงนั้นหรือยังไงพี่อ้ำ
ไม่ค่ะเริ่มเริ่ม
เริ่มคุย
เอาเริ่มสตาร์ทกลางมิถุนา
อ๋อ คือถ้าไม่
เขียนให้ถูก
ถ้ายังไม่มิถุนา
เดี๋ยวจะหาว่าอ้ำพีนักข่าวพูดไม่รู้เรื่อง
เออ เออเริ่ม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 เข้ามา
ก็คือถ้ายัง เออ ถ้ายังไม่มิถุนาคือยังไม่เริ่มคุยกับใครทั้งสิ้นอย่างเงี้ยเหรอพี่
เออ
เออ
อ้ำ
หรือว่าตอนนี้มีคุยแล้วยังไม่ยังไม่อยากจะแจ้งเดี๋ยวแบบว่า
มันไม่มีหรอก ไม่มีหรอก
อ๋อ
มีเมื่อไหร่ก็จะไม่บอกแน่นอนค่ะ
เออ อ่ารอบนี้คือพี่อ้ำจะเก็บเงียบเลย
ต่อให้มีก็ไม่บอกค่ะ
ถือเคสถือเคสหรือว่ายังไง
ไม่ถือเคสค่ะ
เออ
อ่ะโอเคเนาะโอเคเนาะ
อุ้ยพี่ พี่ปุ้ยแรงพี่ปุ้ยแรงมากอ่ะ
อะไรอ่ะ
ถือเขต
เออ
อ๋อค่ะ
พี่เอหน่อย
ไม่เป็นไรค่ะ
พี่เอให้กำลังใจพี่เอยังไงบ้างหลังจากที่มีคนเข้าไปขโมยของในบ้านเขา
อ่า
อ๋อ
น้องมีนน้องมีน
ที่ไปเจอพี่เอล่าสุดเป็นยังไงบ้าง
จริงๆเขาควรชินได้แล้วนะคะ
ทำไมอ่ะ
ทำไม
เขาเขาโดนบ่อยนะคะ
โดนบ่อยเหรอพี่อ้ำ
ก็ปีที่แล้วที่เราไปวิ่งไปบ้านเขาเพื่อจะมาดูว่าใครเอากระเป๋าเขาไปอะไรอย่างเงี้ยปีนี้ก็จะมาเป็นเสื้อผ้าอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า เออ
อ๋อแสดงว่าพี่เอนี่โดนหลายครั้งมาก
คือเขาเป็นคนที่
ใจดีอย่างเงี้ยเหรอพี่อ้ำ
ผู้ให้
เขาจะเป็นเหมือนที่เราเห็นกันอย่างเงี้ยแล้วลับหลังเขาก็จะกลับบ้านเขาไม่สนใจอะไรเขาก็ถอดผมถอดเลยเขาก็ทิ้งไว้ถอดเสื้อผ้าเขาทิ้งวางไว้เขาขึ้นห้อง
เออ
แล้วประตูบ้านคงไม่ล็อกอะค่ะ อาจจะมีคนเข้าออกก็ลืม แล้วคนนี้เขาคงอาจจะดักไว้ ดักดูตลอดอะ
อ่าอ่าอ่า
มันก็เลยมีการหายได้อะ
เออจริงๆพี่อ้ำเคยเตือนพี่เอไหมว่าเฮ้ยของมีค่าอะไรระวัง
เออ
ตอนนี้บอกให้เขาเปลี่ยนเป็นแบบเปลี่ยนล็อกประตูแล้วก็
บ้างนะ
safe ก็คือ ติดกล้องวงจรปิดเพิ่มขึ้นแล้วตอนนี้ค่ะคืออันนี้โจรก็ต้องบอกเลยว่าอาจจะยากนิดนึงนะคะ
อื
เพราะผู้จัดการจะเข้ามาดูแลเต็ม
ม
เ
ตัว
อ๋อ
ออผู้จัดการอ้ำกลับมาแล้ว
ผู้จัดการอันยังไม่ได้ขโมยเลยอ่ะ
อ่า แต่ตุ๊
ทำไมโจรมา
อ่ะแล้วตุ๊
ตุ๊
ขโมย
แล้วตุ๊จีนได้ได้ซองใหญ่มาเห็นไป
ตุ๊จีนได้ไปเยอะเหมือนกันนะคะ
เออ
สวัสดีขนาดนั้นพี่เอก็บอกอ้าว
คือคิดไว้ก่อนไปแล้วว่าเออเราซื้อส้มไปฝากเขาดีกว่าเนอะต้องพันเจ็ดจำแล้วว่าไม่ได้ออกตังค์บอกเพื่อนผักซื้อส้มพันเจ็ดเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เออ
เออคุ้ม
อ่า
จ่ายหรือยังพี่อ้ำค่าส้ม
เพิ่งจ่าย
อ๋อ
เพิ่งโอนไปให้เพื่อนอีกคน
อ๋อโอเค
แต่แต่เราก็เอาซองไปให้เพื่อนๆเยอะเหมือนกันนะครับพี่อ้ำวันนั้น
คุ้มค่ะคุ้ม โอ้
อืมวันนั้นแบบดีใจดีเหรอคะหรือว่ายังไงวันนั้น
ไม่ใช่อะอึ้งอะเพราะว่าเพิ่งเดินเข้าบ้านมายัง ถ้าได้กินข้าวแล้วอาจจะไม่ให้ไง
อ่า
อ๋อคือช็อกตกใจ
คือยังงงๆอยู่เออเอออะไรอะอะไรเงี้ย
อ่า
ลงทุนพันเจ็ดได้กลับมาเท่าไหร่พี่อ้ำหาวันนั้น
สี่หมื่นเอง
โอ้
โอ้
กำไรหนอ
เป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามาก
คุ้มค่า แม่เก็งกำไรยังไงคะ
เออคุ้มค่านะคะนักลงทุนที่ดีค่ะ
เออเราแนะนำวิธีการเทรดตรงนี้ไหมว่าเออ
เออ
คือไม่
มีเคล็ดลับไหมคะมีเคล็ดลับไหม
อ่ะ
คือเคล็ดลับเรารู้อยู่แล้วว่าคนที่เราจะไปหาเนี่ยเขาเป็นคนใจบุญ
อ่า
แล้วเราก็คิดว่าถ้าเราถือส้มไปตามธรรมเนียมอ่ะต่อให้เขาเป็นคนใต้ไม่ใช่คนจีนแท้
อืม
ตามธรรมเนียมแล้วเขาก็จะต้องแบบว่าตบซอง
ต้องให้
ของ
อ่
เราแต่
คืนให้แก้
า
เขาเตรียมเราตั้งแต่ต้นเลยเราก็ดีใจว่าเออพี่ไม่ลืมแต่เราเราบอกว่าเราไม่ได้หวังอะไรนะจริงๆ
เคส อ่า
เพราะเราได้เขามาเยอะแล้ว วันนั้นก็คือเอาไปแค่ขำๆว่าเราจะไปหาเฉยๆอะไรเงี้ย
แล้วเขารู้ราคาส้มแล้ววันนี้เราเขาจะว่ายังไง
ไม่ว่าไงเพิ่มให้อีกซองอ่ะ
อ่า
รู้สึกไงการให้ซองวันนั้นเขาอาจจะหวังให้เราไปเล่นละครให้เขาแบบว่าง่ายๆขึ้น
เออ
ก็ก็ก็บอกพี่เอว่าเราอะขออ่านบทก่อนนะเพราะเรื่องเนี้ยได้ฟังจาก
อ่า
คนเขียนบทแล้วมันสนุกมากใช่
อืม
แล้วมันก็ยากมากเลยนะ ยากจริงๆ
เออ
แล้วมันก็ เยอะมากเลยนะ แล้วคิดว่าน่าจะแบบ อืม
อืม แต่ว่า น่าสนใจ
อ๋ออ๋อ
แต่ว่าการการที่พี่อ้ำบอกว่าไม่อยากได้อะไรจากพี่เอแล้วคือหลังจากนี้คือจะไม่รีดไถไม่ขออะไรจากพี่เอแล้ว
เราอย่าไปพูดอย่างนั้นสิแค่วันนั้น
นับจากวันนี้เป็นต้นไป อ๋อ
จบแค่วันนั้น วันนั้น
วันเดียวเลยเหรอ
วันนั้นคือวันที่เราไม่อยากจะไปรบกวนเขาเลยเพราะรู้ว่าเขาต้องจ่ายเยอะไงวันนั้นคือไม่ได้หวังแล้ววันอื่นเราแกล้งเขาได้ไงแต่วันนั้นคิดว่าเออเขาจ่ายเยอะแล้วอะไรเงี้ย
แล้วเราไปทำไมครับพี่อ้ำวันนั้น
เพื่อนไปกันหมดไงเราก็ขำๆว่าถือส้มไปเขาคงให้แต่จริงๆแล้วเราไม่อยากได้เขาหรอก
อ๋อ
แต่แต่ละคร
เออ ไม่คืนซองอะค่ะแม่
ไม่คืนเพราะเขาเอาเราไปเยอะ
แต่ละครต้องพิจารณาก่อนนะคะ
ละครเหรอคะ
ต้องพิจารณาก่อนใช่ไหมครับพี่อ้ำ
ละครใช่ใช่อ้ำกำลังจะเริ่มอ่านบทเพราะตอนแรกมันยากมากเพราะมันงงว่าตัวละครมันเยอะ
ค่ะ แสดงว่ามีใจแล้วนะพี่อ้ำอ่านบทแล้วอ่ะ
สงสารเขาไงเขาตื้อตลอด
พี่เอตามกล่อมตลอดเลยไหมคะว่าแบบเวลาเจอ
ใช่ใช่พี่เอ
จริงๆเขามีนอกจากยื่นบทมาแล้วเขาแบบว่ายื่นค่าตัวเพิ่มให้เพราะว่าเขาตื้อมาหลายปี
แล้วต่อรองไว้ยังไงไหม
พูดเลยพูดเลยพูดเลยออกสื่อออกสื่อพูดเลย
ไม่เราคุยกันแล้ว
อ๋อไม่รับค่าตัว
ว่าไม่คัดโอ๊ย
เรื่องเงินไม่ได้เลย
ใจเย็นๆใจเย็น
ค่าตัวโอ๊ยปรับปรับเสียงขอโทษนะคะ
เออ เออเออ
ค่าตัวเนี่ยมันรับอยู่แล้วจากทางช่องใช่ไหม
อ่า
แต่พี่เอเขาก็จะมีซองให้เราว่า
อ่า
พิเศ ษ
เท่าไหร่อะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้ก็แล้วแต่
อ่า
ความกรุณาของพี่เขาแต่เราก็รู้สึกว่าเรื่องนี้มันเหนื่อยจริงๆนะ
อ่า
เอออย่างนี้มันอย่างนี้มันต้องมีเบี้ยขยันนะพี่อ้ำเช่นสมมติว่าถ้าเป็นฉากดราม่ามันต้องมีซองเพิ่มเป็นสองเท่าหรือ
อ๋อย้ำย้ำย้ำเรื่องจริงๆนะ
เรื่องนี้ยากมากยากมาก
อะไรอย่างเงี้ย เออเออเออ
อ่ะ
ยากมากจริงๆเลยเดี๋ยว
อ๋อมันต้องซับมันต้องเป็นแบบ
เอาพอ
เออ
น้ำตาหลายรอบ
ยังอ่ะ
มันต้องมีเบี้ยขยันนิดนึงเนาะแม่เนาะ
พอยังดึกแล้วกลับบ้านยัง
ยังยังอยู่ได้ค่ะชอบนอนดึกแม่
อ่า อ่ะไม่ไม่งั้นพี่อัพสรุปว่าตอนนี้มันกี่เปอร์เซ็นต์แล้วที่เราจะตัดสินใจว่า
เออ
เริ่มเปิดใจดีกว่าที่ผ่านมาเราก็ไม่รู้หรอกตอนนี้เริ่มเปิดใจคุยกับคนเขียนบทพี่เขาบอกว่าเขาก็เล่าให้ฟังว่าอุ้ยมันสนุกมากสนุกมากจริง
เออ
สนุกมากจริง แล้วมันก็ยากมากด้วย
อ่าดราม่ามันหนัก
โหยากมาก
อ่ามันต้องหนักตามดราม่า
คือ
อืม
มันยากมันยากบางอย่างที่อ้ำแบบมันยากอ่ะ
อ๋อมันยาก
มันมัน อีกนานแค่ไหนพี่อ้ำถึงจะแบบเคาะว่าเออจะรับไม่รับ
คือพี่เอเขาทราบว่าเป็นช่วงพักผ่อนของอ้ำอยู่แล้วที่อ้ำไม่ค่อยรับงาน
อ่า
เขาก็จะปล่อยปล่อยอ้ำไปก่อนบอกอย่าเพิ่งตื้อสิถ้าตื้อจะไม่เล่น
อ๋อ
แต่ยังไงอ่ะเราก็ลองดูก่อนว่าขอเวลาเดือนหน้ากลับมาจากเที่ยวอะไรให้เสร็จแล้วขออ่านบทใช้เวลาเดือนนึงเพราะบทเขาจะขนาดนี้เลย
อ่า อ๋อ ถ้าสมมติเดือนหน้าเรากลับมาแล้วข้อเสนอ
ถ้าอ่านบทแล้วรู้สึกว่ามีอะไรที่เราไม่ชอบ
อ๋อ
ก็ไม่เล่น
แล้วแล้วถ้ากลับมาแล้วข้อเสนอมันเพิ่มขึ้น
อืม
แก้บทได้
แต่ถ้ามาเอาแก้บทได้เราอาจจะคุยกันได้อะไรเงี้ยแต่เราเป็นคนไม่ค่อยชอบแก้บทมันเหมือนแบบ
อ่า
อ่าไปไปไปนี่ต่อ
เอาไปเป็นให้เกียรติคนเขียนบทเขา
อ่า เรื่องนิสัยอ้ำปกติแล้วอะไรเงี้ย
แต่ถ้าข้อเสนอมันเพิ่มขึ้นมาเราก็รู้สึกว่าตัดสินใจได้ง่ายขึ้น
เป็นส่วนประกอบดีกว่าตี
อ๋อโอเคโอเคค่ะอ่าโอเคโอเค
โอเคนะ
ญี่ปุ่นกี่วันนะคะเนี่ยพี่อ้ำที่ไป สิบ
ห้าวันค่ะ
ห้าวัน
บอก